สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 24 เดือน 7 ปี 68 นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผม และอีกอย่างครับผมตอนนี้ก็ ฝากกำลังใจไปให้กับพี่ๆ คนไทยด้วยกันเนาะกับทางจังหวัดสุรินทร์ทางจังหวัดอะไรอุบลนะตอนนี้กำลังสู้รบกับ เขมรอยู่เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทหารไทยทุกท่านนะครับผม บางทีคิดแล้วก็อยากไปเองเลย <laughs> ครับผมก็ส่งกำลังใจช่วยกันส่งกำลังใจให้กับ พี่ๆทหารเราเนาะ พูดแล้วก็ขนลุกนะบางทีเรา ก็เป็นห่วงเนาะ ตอนนี้เราก็ให้กำลังใจกันไปครับผมแล้วก็ สำหรับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ก็ตรวจ เช็คข่าวกันบ้างเนาะ ครับผมสำหรับ วันนี้ วันที่ 24 เนาะสรุปผลของวันที่ 23 ก่อนครับสำหรับวันที่ 23 เนาะครับผมเชฟหนุ่มให้เด่นที่ 3 5 7 9 วิ่งลูดที่ 5 กับ 7 นะครับผมมาดูกันนะครับผม เฉพาะกิจออก 7 8 2 กับ 39 ก็มาตัวเน้นนะครับผม 39 แล้วก็น่าจะมาตัวเดียวด้วย <laughs> ชุดเดียวมั้งวันนี้เกือบสูตรเข้าแต่จับให้ไม่ถูกครับผม ส่วน 782 นี่ไม่มีนะครับผมไม่เข้า พิเศษออก 974 971 กับ 98 ก็มา 9 เนาะเด่น 9 เข้าอันนี้เด่น 7 ก็เข้า เชฟหนุ่มมีแค่ 70 มันออก 71 ดูมันทำอันนี้ให้ 957 มันออก 971 ก็ผิดตัวเดียวเข้า 7 กับ 9 7 กับ 9 เสียดาย 3 ตัวมันเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา ส่วนรอบ ปกติออก 821 กับ 17 ก็เข้า 7 อีก ส่วนรอบ VIP ออก 886 กับ 69 ก็เข้า 9 อีก ตัวไอ จับชุดไม่เข้าเลยวันนี้ ตัวเด่นนะครับ 3 มาไม่ 3 มานะครับผม 3 มา 5 ไม่มานะครับวันนี้ ตัววิ่งไม่มาเลย 7 มา 9 มาวิ่งรูด 5 ไม่เข้านะครับผมวันนี้เข้าแค่ตัวเน้นชุดเดียวครับ 9339 เนาะ ส่วนไอ้ 35 นี่ไปเข้ากาชาติ 76 นี่ก็ไปเข้ากาชาติไปกาชาติหมดเลยเบิ้ลก็ไม่มาวันนี้ เมื่อวันที่ 23 เป็นวันที่ ไม่เข้าเลยลาวก็ไม่เข้าครับผมสูตรไปหมดเลยครับผม ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ครับแนวทางก็เป็นอย่างนี้ครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับผม เดี๋ยวตามต่อของวันที่ 24 นะครับว่าจะเป็นยังไงสูตรจะเดินต่อไหม 2 วันติดแล้วที่เข้าน้อยชุดไปหน่อย มาดูวันที่3ของเราครับวันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งสูตร สำหรับวันนี้วันที่24นะครับผม เดือน 7นะครับผม ปี68นะครับ ฮานอย วันนี้4นอย พูดถึงทหารไปรบก็เสียงสั่นเลย <laughs> เด่นนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารน้องๆทหารทุกคนเนาะ วันนี้เด่นอะไรมั่ง เด่นที่4นะครับวันนี้4 7 8แล้วก็9นะครับ วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่8นะครับผม จับชุดนะครับผม4 5นะครับผม4 6 4 7แล้วก็4 8นะครับ7 5 7 6 7 8แล้วก็7 9นะครับ8 0 8 1จะหมดอีกแล้ว8 2แล้วก็8 3นะครับไอ้8 9นะครับ91 92 93แล้วก็94นะครับผม หมดพอดี ชุดเบิ้ลก็จะเป็น44นะครับผม7 7 8 8แล้วก็99นะครับ อยู่ไล่ด้วยหมดแล้วก็หมดเลย ชุด3ตัวนะครับผม เดี๋ยวทนเอาหน่อย ลมก็แรงพอลม9 7 8นะครับผม8 4 7นะครับผม 7 8 0แล้วก็ 4 8 9ครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับลาว ฮานอยวันที่ 24นะครับผม เด่นที่8นะครับวันนี้เด่นที่8กับ7นะครับ7กับ8นะครับเน้น8นะครับผม ชุด47นะครับผม78นะครับผม89นะครับผม แล้วก็94นะครับผม978นะครับชุด3ตัว แล้วก็847นะครับ สำหรับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น88กับ77นะครับวันนี้ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอให้พี่ๆ FC เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ